พอพี่โดมสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่โดมคือพี่โดมรู้สึกว่าตรงแขนด้านซ้ายเขาครับมีอะไรบางอย่างแนบชิดตรงแขนเขาอยู่พี่โดมเลยหันไปมองครับ วันนี้เรื่องที่จะมาเล่าเป็นเรื่องที่ผมฟังมานะครับจาก
ครับ อืม
พี่ชายที่รู้จักก็คือพี่โดมนะครับพี่โดมนี่ก็เป็นพี่ที่ผมเคารพรักมากเลยก็เคยทำงานกับแกนะฮะแกก็เคยมาแชร์ประสบการณ์ให้ผมได้มาเล่าในเรื่องรีสอร์ทเชียงใหม่ที่เคยเล่าให้ฟังไปครั้งก่อนแต่รอบนี้เป็นรอบที่แกบอกว่าแกเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยมาปรากฏกายให้เห็นแกบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อ20ปีก่อน20กว่าปีที่แล้วนะฮะตอนนั้นแกเรียนอยู่ม.กรุงเทพคณะนิเทศศาสตร์นะครับซึ่งช่วงนั้นนะเป็นช่วงปิดเทอมช่วงปิดเทอมเนี่ยแกก็ยังอยู่กับเพื่อนๆนะครับยังแบบ
โอ้
อยู่กินเล่นอะไรกันเงี้ยครับเด็กมหาลัยก็ไม่ได้กลับบ้านอยู่ๆก็คุยกันในแก๊งขึ้นมาว่าเฮ้ย แม่ง น่าเบื่อว่ะแม่งปิดเทอมแม่งไม่มีอะไรทำไปเที่ยวไหมไปเที่ยวกันนะฮะก็มีเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาในแก๊งก็บอกว่าเออไปดิก็เออทุกคนก็ว่าเออไปเที่ยวกันแล้วไปไหนอ่ะพัทยาเนี่ยพอพัทยามันใกล้นะมันใกล้กรุงเทพมากมันเป็นทะเลที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็ใครๆก็ไปที่พัทยานะครับพี่โดมก็เลยถามเพื่อนว่ามึงจะไปกันเมื่อไหร่นะฮะ เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยไปตอนนี้เลยนะครับก็คือแบบปุบปับทัวร์ก็กะแบบกินข้าวเย็นเสร็จแล้วก็ไปเลยแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มนะชื่อบอลเขาก็บอกว่าเอ้ย มึงเดี๋ยวเรารวบรวมคนได้ไปหลายๆคนแล้วกูขอแฟนไปด้วยนะเพราะว่าแฟนกูเนี่ยเหมือน รู้จักพี่ที่มีบ้านพักอยู่เราจะได้อยู่แบบบ้านพักกันฟรีนะครับเนื่องจากเป็น นักศึกษาก็ยังแบบไม่ค่อยมีตังค์มากทุกคนก็บอกโอเคได้ไม่มีปัญหาทั้งหมดไปกันประมาณสัก 15-16 คนนะครับแบ่งกันเป็นรถ3คันรถคันแรกนะครับก็มีพี่โดมนะครับแล้วก็บอลนะครับแล้วก็แฟนพี่บอลนะฮะชื่อว่าแนนนะครับก็ออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะไปเอากุญแจเข้าห้องพักที่พัทยานะครับก็ขับรถไปตอน 3 ทุ่มนะครับผมจากนั้นนะครับพอไปถึงที่พัทยานะครับตรงที่พักเนี่ย พี่แนนก็บอกว่าอ่ะเนี่ยถึงแล้วสถานที่มันเป็นคอนโดนะครับ ใหญ่มากพี่โดมก็แบบตกใจว่าเฮ้ยเรามากันแบบ 15-16 คน นอนคอนโดกี่ห้องวะเนี่ยแต่พี่แนนบอกว่าไม่ใช่คอนโดไอ ห้องพักอ่ะมันต้องเดินทะลุคอนโดไปเดินทะลุคอนโดไปแล้วมันจะมีแบบเป็นเหมือนบ้านพี่โดมบอกอ๋องั้นโอเคเนี่ยก็เอากุญแจเอาอะไรไปยกของไปนะครับพี่บอลพี่โดม3คน เดินผ่านคอนโดไปผ่านตึกหลังแรก นะครับ ผ่านตึกหลังที่2นะครับลงบันไดติดหน้าหาดเป็นบ้านหลังหนึ่ง นะครับพี่โดมเห็นเป็นบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังใหญ่มากครับเป็นบ้านลักษณะบ้านเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นบ้านแปดเหลี่ยม หลังใหญ่มาก เมื่อเปิดประตูเข้าไปเนี่ยจะเห็นเสาต้นใหญ่อยู่กลางบ้านแล้วก็จะมีเตียง นะครับอยู่ตรงหลังเสา นะครับผมซึ่งเขาก็ได้บอกกับ พี่บอลพี่แนนว่าเดี๋ยวพวกมึงอ่ะนอนกันบนเตียงพวกกูแบบผู้ชายเดี๋ยวนอนกันตรงพื้นเนี่ยแหละนอนยังไงก็ได้พวกมึงนอนบนเตียงไปแล้วกันพอหันหน้าลักษณะบ้านเนี่ยพอหันหน้ามาทางประตูเนี่ย ก็จะเป็นประตูแล้วก็มุงลวดซึ่งก็แบบเห็นวิวทะเลเลยเพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ติดทะเลก็จัดแจงจัดของกันเอาของวางสักพักเวลาประมาณเกือบ 5 ทุ่มนะครับ เพื่อนๆอีก2คันนะครับที่ขับรถมานะครับเขาก็ไปซื้ออาหารอะไรกันมาก็เตรียมจะมาสมทบแล้วก็โทรมาหาพี่โดมว่าเนี่ยให้ออกมารับหน่อยนะครับทั้ง3คนก็ออกไปรับเพื่อนนะครับผมก็เดินไปรับตรงหน้าคอนโดนะครับตอนไปรับเนี่ยพี่โดมบอกว่าเปิดประตูรถมาเห็นรุ่นน้องคนหนึ่งใช้นามสมมุติว่าชื่อลิฟแล้วกันเปิดมารุ่นน้องคนนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่แบบปากไวนะเจอหน้าพี่โดมก็ทักทันทีเลยว่าเอ้าทริปนี้พี่โดมมาด้วยเหรอพี่โดมมาด้วยก็เจอผีดิทั้งเงี้ยพูดอย่างนี้เลย นะพี่โดมก็แบบตกใจแล้วก็แบบว่าคิดในใจว่าเอ้ยมึงจะมาพูดอย่างนี้ทำไมนะก็เลยพูดสวนไปว่ามึงจะพูดทำไมเนี่ยมึงจะมาพูดทำไมว่าจะเจอผีนะ สถานที่ด้วยแบบสถานที่เองอะไรเงี้ยมันไม่ควรพูดอยู่แล้วลิฟก็กับพี่โดมเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆก็พยายามเอาของเนี่ยไปเก็บที่บ้านนะฮะก็เดินผ่านตึกคอนโดเนี่ยเดินไป ตลอดทางนะครับที่เดินไปเนี่ย ลิฟก็บ่นกับพี่โดมนะครับว่าพี่ทำไมมันไกลจังวะเนี่ยบ้านแม่งอยู่ไหนเนี่ยผมปวดเยี่ยวชิบหายเลยเนี่ยพี่โดมบอกว่ามึงก็เดินเดินไปเถอะมึงเดินไปเดี๋ยวก็ถึงแล้วมึงจะบ่นอะไรนักหนา จากนั้นก็16คน16คนก็เดินไปนะครับผม พอเดินไปถึงตรง บ้านนะครับพี่ลิฟก็ถามพี่โดมว่า ห้องน้ำอยู่ไหนพี่โดมก็บอกว่าเนี่ยมึงขึ้นบันไดนะแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจอห้องน้ำเลย ลิฟก็รีบวางของแล้วก็แบบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำแต่ทันใดนั้นครับนับหนึ่งยังไม่ถึง10ลิฟ ก็วิ่งออกมาจากห้องน้ำด้วยแบบสีหน้าตื่นตระหนกตกใจพี่โดมก็แบบว่าอ้าวมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย มึงเป็นอะไรของมึงอยู่ๆก็วิ่งมามึงเยี่ยวเสร็จแล้วเหรอพี่ลิฟก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับก็ไม่สนใจก็เดินเงียบๆไปแล้วก็ไปนั่งกินเหล้าบรรยากาศก็ดีครับหลังจากนั้นทุกอย่างก็ปกตินะครับแก๊งที่มาเนี่ย เป็นม.กรุงเทพแล้วก็มีเพื่อน ทางฝั่งอีกม.นึงก็คือเป็นม. เอแบคทั้ง16คนนะครับก็เหมือนแบบว่าต่างคนก็ต่างแบบ entertain การเสียงดังครับด้วยความเป็นวัยรุ่นนะครับเรามาเที่ยวมากินเหล้าริมทะเลมันไม่มีแบบเบาอยู่แล้วอ่ะมันก็ดีดกีตาร์ร้องเพลงเล่นเกมอะไรกันสนุกปากนะครับผม พอทุกคนต่างแบบเริ่มเมาได้เต็มที่เวลาผ่านไป สักพักเป็นเวลาตี 3นะครับทุกคนก็เริ่มง่วงกันแล้วเริ่มเมานะครับก็เริ่มแยกย้ายไปนอน ทุกคนก็นอนกัน อย่างที่จัดแจงไว้ทีแรกก็ให้บอลกับแนนเนี่ยนอนที่เตียง จากนั้นนะครับก็ทุกคนก็แยกย้ายไปนอนพี่โดมก็หนีไปแปรงฟันล้างหน้าก่อนเพื่อนบางคนก็แบบเมาก็เริ่มจะที่จะทิ้งตัวนะครับบางคนก็แบบไม่ได้ล้างหน้าก็นอนไปทั้งอย่างนั้นเลย นะครับพอกลับมานะครับพอกลับมาพี่โดมกลับเห็นว่าที่นอนที่จัดแจงไว้เนี่ยถูกแย่งไปหมด เหลือที่ว่าง อยู่ พื้นที่เดียวนะครับคือตรงข้างๆเสา ด้วยความเมาของพี่โดมพี่โดมก็เลยบอกว่า กูไม่สนใจแล้วกูก็นอนแม่งข้างเสาแล้วกันพี่โดมก็เลยนอนข้างเสาครับ แขนซ้ายแกเนี่ยจะติดกับเสาเลยนะครับแล้วก็ปลายเท้าแกเนี่ยก็จะชี้ไปทางประตูแกก็มองในแง่ดีว่านอนเท้าชี้ไปตรงประตูเงยหน้าขึ้นมาได้เห็นทะเลนะครับมันก็จะมีประตูแล้วก็หน้าต่างที่เป็นมุ้งลวดอยู่แกก็นอนไปพอจากนั้นแกนอนได้สักพักหนึ่งนะฮะแกก็เหมือนแบบรู้สึกตัวขึ้นมาสลึมสลือได้ยินเสียงคนเรียกเป็นเสียงผู้ชายนะฮะเรียกอยู่นอกบ้านเรียกชื่อแกนะฮะโดมโดม เอ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมานี่หน่อยมาช่วยหน่อยแกก็แบบตกใจแล้วก็แบบพยายามเรียกเพื่อนแต่เรียกเท่าไหร่เพื่อนๆก็เหมือนแบบไม่รู้สึกตัวครับเพราะทุกคนเมาหลับหมดตอนนั้นแกบอกว่าแกรู้สึกเหมือนอยู่ติดอยู่ในภวังค์อะไรบางอย่างเสียงข้างนอกก็ยังเรียกอยู่โดมโดม มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยนะครับจนแกลุกออกไปครับลุกออกไปนะครับเปิดประตูลงไปผู้ชายคนนั้นก็เรียกบอกเฮ้ยลงมานี่ลงมานี่ลงมาช่วยหน่อยแกก็ลงไปแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเดินตามมาหน่อยเดี๋ยวมีอะไรจะให้ดูนะครับเขาก็เดินไปพี่โดมก็เดินตามผู้ชายคนนั้นไปเดินตามไปเรื่อยๆครับระหว่างทางเนี่ยครับพี่โดมบอกว่าแกเห็นเป็นเหมือนป่า นะครับเป็นต้นไม้ที่อยู่รอบๆทาง ก็เดินไปต้นไม้แบบเยอะมากนะครับ แกรู้สึกว่าแกเนี่ยเดินไกลมากๆเลยนะครับจนถามว่าเมื่อไหร่จะถึง ลุงคนนั้นนะครับที่มาเรียกนะผู้ชายคนนั้นที่มาเรียกก็บอกเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวมีอะไรจะให้ดูเดินตามมาหน่อยพอเดินตามไปเรื่อยๆนะครับพอถึงแล้วเนี่ยสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพี่โดมนะครับมันเป็น โรงเรือน นะครับโรงเรือนเหมือนศาลาวัดที่แต่ว่ามันไม่ได้เป็นวัดนะครับเป็นลักษณะศาลาที่แบบมีคนอัดคนอยู่ข้างในได้เป็นร้อยๆข้างในศาลาเนี่ยครับเต็มไปด้วยผู้คนมากมายนะครับใส่ชุดสีดำนั่งอยู่อย่างสงบเสงี่ยมด้วยท่าทีที่ดูโศกเศร้าแต่ผู้คนเหล่านั้นเป็นผู้หญิงทั้งหมดนั่งอยู่ทั้งซ้ายและขวาผู้ชายคนนั้นหันมาบอกพี่โดมครับว่า เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อยว่าเนี่ยใช่คนที่เรารู้จักไหมพี่โดมบอกอ๋อได้ครับเดี๋ยวเข้าไปดู เขาก็นำทางไปพี่โดมก็เดินผ่ากลางระหว่างฝูงคนที่นั่งอยู่ข้างในโรงเรือนศาลานั้น ไปทุกคนดูเศร้าสร้อยมากครับทุกคนดูเป็นทุกข์นั่งกันเงียบ แล้วก็ เดินไปถึงข้างหน้านะครับพี่โดมเห็นเป็นแท่นไม้ยาวๆแบบอันใหญ่มากเนี่ยวางอยู่ตรงข้างหน้าแล้วก็มีผ้าสีขาวคลุมอยู่ผู้ชายคนนั้นหันมาบอกพี่โดมว่าลองไปดูซิเนี่ยใช่คนที่เรารู้จักไหม จากนั้นเขาก็เปิดผ้าขึ้นมา ภาพที่เห็นตรงหน้าพี่โดมเนี่ยครับก็คือเป็นร่างผู้ชายคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่เป็นผู้ชายที่มีลักษณะหัวโล้นนะครับผิวเข้มตัวแบบใหญ่นะพี่โดมก็บอกว่าผมไม่รู้จักผมรู้จักผู้ชายคนนี้นะครับเขาก็ถามอีกครั้งไม่รู้จักจริงๆเหรอไม่รู้จักจริงๆนะพี่โดมบอกไม่รู้ครับไม่รู้จักผมไม่เคยเห็นเขาเลยเนี่ยจากนั้นพี่โดมก็เริ่มรู้สึกตัวว่าเฮ้ย กูมาที่เนี่ยได้เวลาแบบนานแล้วนะรู้สึกว่าตั้งแต่เดินมามันแบบมันหลายชั่วโมงมากๆพี่โดมบอกรู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วยังไงกูต้องกลับไปกูอยู่ที่นี่ไม่ได้ เขาเลยบอกผู้ชายคนนั้นว่าพี่ผมต้องไปแล้วครับผมต้องไปจริงๆผมไม่รู้จักคนคนนี้ผมไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลย จากนั้นพี่โดมก็รู้สึกตัวสะดุ้งตื่นขึ้นมาพอพี่โดมสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่โดมคือพี่โดมรู้สึกว่าตรงแขนด้านซ้ายเขาครับมีอะไรบางอย่างแนบชิดตรงแขนเขาอยู่พี่โดมเลยหันไปมองครับ เป็นนิ้วเท้าของคนครับและเป็นเท้าที่ใหญ่ มากๆติดแขนซ้ายเขาอยู่ พอพี่โดมเงยหน้ากลับมาครับเป็นหน้าผู้ชายคนนั้นที่อยู่ในความฝันที่นอนอยู่บนแท่นไม้ จ้องมองพี่โดมแบบไม่กระพริบตา พี่โดมทำอะไรไม่ได้ครับแต่กลัวมากกลัวสุดขีดพยายามจะร้องพยายามจะเรียกเพื่อนแต่ขยับได้แค่แขนครับ พยายามจะลุกขึ้นมาพยายามจะแบบเรียกเพื่อนเรียกเท่าไหร่ปลุกเท่าไหร่ไม่มีใครรู้สึกตัวไม่มีใครแบบ ลุกเลย จนสุดท้ายพี่โดมแบบทำอะไรไม่ได้แกก็คุมโปงแล้วก็แบบ กลั้นใจนอนหลับทั้งอย่างนั้นพอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยพี่โดมบอกว่ามันก็เช้าแล้วเป็นเวลาประมาณ 9 โมงแกก็ออกไปทำกิจวัตรประจำวัน ทีนี้แกหันไปเห็น มันมี ถ้วยอันหนึ่งอยู่ตรงประตูซึ่งทีแรกแกเห็นแต่แกไม่ได้สนใจ แกก็อยากรู้ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะคืออะไรแกก็พยายามเอามาดูนะครับสรุปว่าปลายเท้าที่แกชี้ไปครับมันมีกระถางธูปอยู่ซึ่งไม่รู้ว่าคือกระถางธูปอะไรด้วย แกก็เงียบไม่ได้บอกเพื่อน เพื่อนก็มาถามอีกว่าเอ้ยเป็นอะไรทำไมแบบเช้านี้ดูแบบซึมๆดูแบบ ดูไม่ปกติไม่ร่าเริงนะฮะ พี่โดมก็บอกว่าเดี๋ยวกินข้าวเที่ยงอ่ะเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง พอจากนั้นทำธุระอะไรกันเสร็จก็ไปออกไปเที่ยวออกไปหาข้าวกินตามภาษาวัยรุ่นพี่โดมก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยให้เพื่อนๆฟังว่าได้เจออะไรอย่างนี้มาบ้างพอเล่าเสร็จนะครับพี่ลิฟคนที่ทักพี่โดมว่ามาแล้วเนี่ยต้องเจอผีแน่นอนก็เล่าให้พี่โดมฟังว่าพี่รู้ไหมว่าตอนที่ผมเข้าไปเยี่ยวอ่ะผมเจออะไรผมกำลังควัก จะมาเยี่ยว อยู่ๆแม่งมีกลุ่มควันแม่งลอยเข้ามาในห้องน้ำเป็นกลุ่มควันสีดำแล้วกลุ่มควันนั้นแม่งรวมตัวกันเหมือนจะเป็นรูปร่างเหมือนคนขึ้นมาตั้งแต่เท้า ขาต้นขาแล้วมาเป็นเอว จากนั้นพี่ลิฟสติแตกวิ่งหนีออก จากห้องน้ำไม่เยี่ยวเลยครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพี่ลิฟแม่งไม่พูดแล้วก็อยู่ๆก็เดินหนีจากพี่โดมไปกินเหล้าเลยพี่โดมก็เลยบอกว่า สิ่งที่มึงเจอก็น่าจะเป็นแบบสิ่งเดียวกับที่กูเจอนั่นแหละแต่แค่เขามาปรากฏกายในรูปร่างที่แตกต่างกันออกไปนะครับจากวันนั้นพี่โดมก็เลยแบบ เหมือนตั้งใจว่าจะกินเหล้าให้เมาแบบเมาหัวทิ่มแบบไม่รู้สึกเลย ในคืนต่อไป พี่ลิฟก็บอกว่าพี่เราย้ายที่กันเถอะแต่ด้วยความเป็นนักศึกษาครับมันไม่มีตังค์เขาเลยบอกว่าเนี่ยเราบอกเขาไว้แล้วว่าเราจะนอน3คืนแต่ยังไงก็ตามอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเรานอนอีกคืนดีไหมแล้วเพราะว่าถ้าไปหาที่อื่น2คืนนะตังค์มันไม่พอก็เลยกั้นใจนอนอีกวันนะครับแต่อีกวันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวบ้านแปดเหลี่ยม นะครับที่พี่โดมได้พบเจอมาผมขอแบ่ง วันที่เขาย้ายไปอีกที่มาเล่าให้ฟังใน รอบหน้าแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องประสบการณ์ดีๆจากพี่โดมที่มาเล่าให้ฟังครับผมเดี๋ยวจะมีต่อเดี๋ยวเล่ารอบหน้านะครับ
อืม
เดี๋ยวนะพี่บ้านแปดเหลี่ยม มันคือบ้านชั้นเดียวใช่ไหมแล้วก็แบ่งเป็นแปดมุมเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่เป็น 8มุมมีเตียงอันเดียวคิง
แม่งเป็นสี่เหลี่ยมแปดเหลี่ยม
ใช่แล้ว king size อยู่ ตรงกลางบ้านตรงหลังเสา แล้วก็ที่เหลือ ผู้ชายมันก็นอนกันแบบอิเล็กเคขะพี่โดมแม่งไปนอนข้างเสาแล้วตีนชี้ไปตรงประตูซึ่งตรงประตูอ่ะ ข้างบนอ่ะ มันมีถ้วยอันหนึ่งที่แบบเป็นกระถางธูปอยู่
อืมอืม
อืม
ซึ่งพี่โดมก็ไม่ได้หาคำตอบด้วยว่ามันคืออะไรหลังจากวันนั้นพี่โดมก็เหมือนแบบว่า ก็ไม่ได้ไหว้ไม่ได้อะไรนะฮะด้วยความภาษาวัยรุ่นอ่ะอาศัยอาการแบบ กินเหล้าให้เมามอมตัวเองแล้วก็หลับไปวันที่2ก็ไม่ได้เจออะไรแต่ก็ย้ายมุมนอน เรื่องเป็นอย่างนี้ครับ
อืม มันแปลกแปลกตั้งแต่สร้างบ้านแปลกเหลี่ยมทำไมวะ
เออใช่คิดเหมือนกัน
<chuckles>
มันคงจะ
เออ
มันดู modern ป่ะพี่